สงครามยังไม่จบ
อย่าพึ่งนับศพทหารครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับพวกเราโชบอน
<laughs> สวัสดีครับ Show Ball Chiangmai ครับทำไมต้องเคร่งขนาดนั้น
จะเคร่งอะไรเฮ้ยก็นะ
อะไร
สัปดาห์ที่8ในรอบแชมเปี้ยนลีกแล้ว เส้นทางกันไปยามาฮ่าลีกวันของเรา
ครับผม
เริ่มกลับมา แบบเต็มรูปแบบแล้ว
นั่นแหละครับเรา
Okay.
ก็เปิดรายการด้วยประโยคเด็ดประโยคนี้เลยนะคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งตัดทีมเต็งอย่างเราออกไป
มันยังไม่จบมันยังไม่จบ เชียงใหม่เรากลับมาแล้วคุณเบิร์ต
ก็เดี๋ยวต้องแจ้งเรื่อง rematch ของเชียงใหม่กับตราดนั้น
อ่านนิดนึง
ไม่มี
เอาเหรอไม่มีแล้วเหรอ
ละ สรุปว่า แบ่งกันคนละแต้ม
ไม่เป็นไรชิวๆไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับไม่มีก็ไม่มีไม่เป็นไรนะฮะเราพร้อมรับทุกคำตัดสินอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เอ้าสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Show Ball Chiangmai เนาะเช่นเดิมนะครับเราก็จะไปด้วยกันนะติดตามข่าวสารข้อมูลทุกความเคลื่อนไหวของ
อือฮึ
Chiangmai FC นะฮะเราและทีมงานก็จะหามาให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันในเทปที่
15
15 แล้วคุณผู้ชมยังอยู่ที่ไหน
ร้านกล่องเช่นเคยเช่นเดิมฮะ
3 เทปแล้วนะ
คือเอาเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งเบื่อ location ตรงนี้คือผมไม่สามารถออกไปไหนได้ผมไม่ว่างช่วงนี้
อ๋อ ติดเขาเรียกว่าติดปัญหาเล็กน้อย
ต้องคอยอยู่ร้านตลอดเวลา
เจ้าของร้านเข้าใจดีให้ยืมสถานที่ถ่ายทำนะครับ
เจ้าของ
คุณผู้ชม
ก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามีอะไรบ้างมีไฮไลท์เชียงใหม่พบตรัง FC บ้านตรัง
ไม่เต้นเหมือนสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ
มันต้องเข่งแล้วเพราะเหลืออีกแค่2นัด
<laughs> อ้าวสัปดาห์ที่แล้วนี่เราสนุกไงมีความสุขไง
ใช่ฮะใช่
ไฮไลท์ใช่ไหม
ไฮไลท์เสร็จแล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันว่านัดนั้นใครยิงอะไรยังไง
เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็พูดถึงนัดต่อไปเราจะกลับมาเตะในบ้านนะพบไทยฮอนด้า
อ๋อ ไฮฮอนด้านะฮะ
ในวันที่2 ธันวา
คุณเบิร์ตครับวันนี้ อันนี้รับประกันเลยเซเลบของจริงอันนี้ของจริงฮะผมรับประกันเลย
เซเลบ ตมมาเอง
<laughs> มาทำไมมาจับอะไรจับแมวเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปดูช่วงนั้นดีกว่างั้นไป
เทปนี้เรามีแขกรับเชิญนะคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆนะแล้วติดตามดูว่าเป็นใคร
ฮะ ผมบอกง่ายๆว่าแกคือตม
ตอม
โอเคไหม
เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ก่อนแล้วกลับมาเจอกันในช่วงหน้านะครับแล้วเจอกันครับผม
เราก็กลับมา เจอกัน ครับผม ครับ
ครับ ต้อนรับนะครับมาสู่ช่วงนี้อีกครั้งแล้วกันนะระหว่างที่เรากำลังลุ้น
ช่วง
ลิเวอร์พูลกับสวอนซีกันอยู่คุณเบิร์ต
อ่ะฮะ
<laughs> สดๆกันเลย
วันนี้เป็นวันที่ 25
ครับผมเราจะพูดคุยกันไปด้วยแล้วกันเนาะดูบอลกันไปด้วยอ่ะ
ครับผม
ว่าไงคุณเบิร์ต
ก็ในวันที่ 24 สาย B แชมเปี้ยนลีกนั้น 3 คู่
ไฮไลท์ให้ดูกันเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็เชียงใหม่ของเราจะออกไปเยือนตรังชนะ
ครับผม
3-1
โอ้โห
ลูกแรกจากวรุษสับโส
ดูสับสนนะครับครับ
ลูกที่ 2 ได้ครึ่งหลัง
โทรศัพท์มา เดี๋ยวไปรับ
ลูกที่ 2ได้ตอนครึ่งหลัง
ต่อ เมียน้อยโทรมาคุณผู้ชมเมียน้อย
โดยอาริวเช็ค
อาลีเช็ค
เสร็จแล้วก็ลูกสุดท้ายโอ้โหเกตโด
ครับผม
สำแดงฤทธิ์แล้วฟรีคิกอย่างงามต้า
เหรอ เหมือนเดิมนะครับต้าไม่ได้ดูนะ
<laughs> ชนะเลยต้าไม่ดูชนะเลย
แต่ น่าจะเกี่ยวนะ แล้วใครยิงเราคุณเบิร์ต
ก็ไม่รู้ตังใครยิงไม่รู้ช่างตังมันเถอะ
โอเคเอาเราชนะ 3-1
เราชนะ 3-1
อ่ะแล้วคู่อื่นนะ
คู่ตราดเปิดบ้านรับศรีสะเกษชนะตราดชนะ
ชนะ 2-0
2-0 ฮอนด้าเสมอระยอง 0-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ตราด
โอเค
19 ที่ 1 ของสายไปแล้วขอเป็นแชมป์ไปแล้ว
น่าจะยินดีกับตราดไปเลยแล้วกันนะฮะก็ขอแสดงความยินดีไปด้วยนะเป็นน้องใหม่ลีกวันในปีหน้านะฮะคุณทำได้เจ๋งมากครับอ่ะต่อ
ครับผม ที่สองผมยังไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้กฎ head to head หรือลูกเสียลูกได้เสียนะคือเชียงใหม่กับระยอง 12 คะแนนเท่ากัน ลูกได้เสียเราดีกว่า แต่ถ้านับ head to head เขาอะจะต้องเป็นที่ 2 เราคือที่ 3
โอเค เอาว่าเดี๋ยวขึ้น CG ให้ดูชัดๆกันด้วยนะฮะ
ว่าตารางคะแนนเป็นยังไงนะฮะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นกันว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันแล้ว
ฮะ
นะฮะอยู่ๆก็ขยับไปที่2เฉยเลยผมเองก็ยังงงตอนเช้าเปิดดู
<laughs>
เราจะดูท้ายๆตารางไงเพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นซะเยอะไงเอ้ยเราหายไปไหนวะอ๋อขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว
อ่าฮะ
<laughs> นะฮะอ่ะ
ก็ลองลงมาก็เป็นศรีสะเกษ11 คะแนน
ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็น ตรัง6คะแนน Honda 5คะแนนตรังกับ Honda ก็น่าจะหมดสิทธิ์ละ น่าจะหมดสิทธิ์ละเพราะเหลือแค่2นัดเองตอนนี้เตะกันไปแล้ว8นัด
ครับผม เรียกว่าโอกาสของเชียงใหม่เปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้นี่เป็นเทปที่เป็นแมตช์ที่8แล้วใน10แมตช์นะฮะเหลือแค่2แมตช์เท่านั้นนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะเริ่มเราเริ่มจะซีเรียสนิดนึงแล้ว
อ่าฮะถึงบอกไงว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับ
เพราะว่า อย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะสมเอเชีย ลุ้นกันต่อโอ้ยปวดคอ จิบน้ำก่อน
เดี๋ยววันนี้แขกรับเชิญของเราตม
ตมมาเองเลยคุณผู้ชมนะฮะอย่ารับรองว่าจะ ชอบแน่ชอบเขาแน่นะฮะเขาเจ๋งมาก
อยากรู้ อ่า ครับแขกรับเชิญครับ
อ่ะ ไปพบแขกรับเชิญของเรากันเลยฮะเชิญเลยฮะ
แขกรับเชิญเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับผม
เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ได้แล้วก็ไม่เชื่อว่าเราจะเชียร์แต่ทีมเชียงใหม่
เราจะเชียร์แต่ทีมเชียงใหม่ นี่ฮะ
อะไร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวมาติดไมค์ก่อนมาติดไมค์ก่อนมาติดไมค์ก่อน
เจ้าของเพลงเชียร์เพลงนี้นะฮะ เชิญเลยครับมาแล้วเขามาแล้วชายชุดดำนะฮะตม
ทีมใดเราก็ไม่เชียร์พวกเราจะเชียร์แต่ทีมเชียงใหม่แต่ใส่เสื้อลำพูน
แต่ใส่เสื้อลำพูนมานะฮะ
เป็นดาร์บี้แมตช์กันนะฮะ
เอ้ยเชียงใหม่
โอเคทักทายกันก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับพี่ติง
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็อยู่
ทางนี้ ทางไหน
ดูถ่ายทอดอยู่ทาง True Vision ช่องที่ 102 นะฮะสวัสดีครับผม
เฮ้ยรายการเราออกทูเหรอวะ
ไม่มีนะฮะ มีแต่จานส้มยังไม่ได้ออกถึงหรือเปล่าไม่รู้วันนี้พี่ติ่งแมนนะครับพี่ติ่งหรือพี่ติ่งนะ
ครับผม ติงแมนแฟนชื่อนก แต่มันเป็นเรื่องตลกครับเพราะนกมีแฟนไปแล้ว
ไม่เกี่ยวพี่เลยใช่ไหมไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
โอ้ยเครียดว่ะ
วันนี้พี่ติงแมนวันนี้เป็นเซเลบที่เร
เอาดิ
สวัสดีนะครับ
า เชิญตัวมาเลยนะฮะแฟนๆบอลเชียงใหม่น่าจะรู้จักเขาดีอยู่แล้วนะฮะเขาอยู่งี้แหละ
เชิญมาเชิญมา
จริงไหมจริงไหมอย่างนี้แหละนะเป็นเพลงที่พี่แต่งเองใช่ไหมเพลงนี้
ใช่ครับ
สุดยอดนะ
ก็เข้าเรื่องกันเลยเชียงใหม่ชนะ
อ่ะเข้าเรื่องกันเลยพี่ติ่งแมน
ตรัง 3-1 ตอนนี้การไปยามาฮ่าลีกวันน่าจะเป็นไปได้ สูงขึ้นเยอะเลย
รู้สึกไงครับ
รู้สึกว่าจากที่ประเมินสถานการณ์นะครับ
ครับผม
มีประมาณสักตอนนี้ 69%
69%
69%
ไม่70อีกเหรอ
จากที่ผ่านไป
เปลี่ยนเปิดเพลง
3 นัด เปอร์เซ็นต์จะขึ้นไปสู่ลีก
เพลง
zero นั้น
เลข zero
เพียงแค่ 43% เท่านั้นนะครับ
โอ้โห
แต่ตอนนี้ 69% แล้ว
ลีก
นี่รู้สึกผมกดดันมาก เราคุยกันแบบเรื่องเล่าเมื่อวานนี้ดีไหม
เรื่องเล่าเช้านี้
ได้ไปดูไหมครับแมตช์เมื่อวาน
โอเคครับผมไปดูถึงสนามเลย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เฮ้ย พี่ไปตังมาเหรอ
ไม่ผมไปพะเยาฮะ
เอ้า
เอาเดี๋ยวบอลมันเตะที่ตังพี่
ไปดูบอลนั่นแหละที่พะเยา
พี่ดูถ่ายทอดผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วฮะ
โอ้โหถูกต้องครับผมซื้อฟุตบอลไปดูเองเลยไปดูที่พะเยาฮะ
คือไป
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เชียงใหม่กับตรังไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
แต่ไปดูบอลที่พะเยา
ซื้อลูกบอลมาลูกหนึ่ง
ซื้อฟุตบอลไปดูด้วยกัน
ไปกับน้องนกได้ป่ะน้องนกดู
น้องนกมีไปแล้วนะฮะ
โอเค
เข้าสู่เรื่องกันดีกว่านะครับเนาะ
ได้ไปดูไหม
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเหมือนกันพี่เหมือนกัน เอาว่าตอนนี้โอกาสเปิดกว้างแล้วนะพี่นะ
ก็ ใช่แล้วครับ
เรา Chiangmai FC มองทีมมองเกมมองอะไรยังไงพี่มอง
ผมว่ารูปเกม
ตอนเนี้ย
แมตช์ที่ผ่านมาประมาณสัก 2-3 แมตช์ที่แล้วนั้นดูเหมือนเราจะเล่นไม่เข้าขากันเลย
ครับผม
แต่พอเรื่องราวผ่านไปในหลายๆช็อต
ครับ
เกิดขึ้นครับ
ครับ
มาแล้ว
อะไรมาครับ
อะไรมาครับ
นั่นน่ะสิงง
<laughs> พี่เบิร์ต
กับการวิเคราะห์นะครับคือว่าเราเล่นเริ่มเข้าขากันดีเราอาจจะตื่นเต้นกับแมตช์ที่ผ่านไป
ครับผม ว่าตอนนี้เขาเริ่มเข้าขากันได้ดีแล้วนะ
ใช่แล้วครับ
ยังไงต่อ อะไรกันนะสองคนนั่นน่ะ
เฮ้ยส่งโพยส่งโพย
ช่วยไปทำงานหน่อยดิ
<laughs>
เอาไปต่อ
เป็นไงบ้างฮะ
อ่ะ แล้วแมตช์เนี่ยต่อไปพี่เราจะไปเจอไทยฮอนด้านะ
วันที่2
วันที่2ในบ้านพี่คงไม่พลาดใช่ไหม
ใช่ครับ
จะไปเจ๊งใบกันนู้น รู้สึกไงกับแมตช์ที่จะเกิดขึ้นพี่คิดไง
ที่จริงมันต้องเท้าความไปอยู่หลาย หลายชั่วโมงมันต้องเล่า3 ชั่วโมงไม่จบแน่เลย เอาเป็นว่าวันนั้นนะครับ ผมทำงานอยู่ ติ่งแมนไม่เคยมีงานทำละลืมไป
<laughs>
เราจะไปดูเป็นแมตช์อยากจะเชิญชวนทุกคนดีกว่า
เชิญแฟนเชียงใหม่พี่
ในวันที่2 ธันวา
ในวันที่2 ธันวา วันที่2 ธันวาวันวาเลนไทน์นะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ผมจะบอกว่าวันทุกวันของเราคือวันวาเลนไทน์
เอ้ยป้าเดี๋ยว
ผิดรายการแล้วเหรอ
ก็ชวนแขกรับเชิญมาถูกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
คุยเรื่องฟุตบอลกันอยู่ถูกแล้ว
ถูกนะถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่ครับ กำลังเท้าความไปไง
มันกำลังเท้าความอยู่เท้าความอยู่
พี่ไล่
วันที่ 2
เอากินหัวแล้ว
มนต่อไป
ธันวาวันวาเลนไทน์นะครับ
ฮะ
ทุกท่านที่เคยมาเชียร์ก็มาเชียร์
ครับ
ฮะ
ทุกท่านที่อยู่อำเภอปริมณฑลของเชียงอำเภอเมืองนะฮะ อาจจะเป็นหางดงสันผักหวาน หรือว่าสันกำแพงแถวสันกลาง หรือว่าสันทรายแถวกาดสามแยก กาดสามแยกอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ
ตรงไหนครับ
ใกล้กับกาดสี่แยก ชวนกันมาเลยดีกว่านะฮะจะได้ไปดูกัน2 คนเลยนะครับ
เอา
สองฝั่งครับ
งี้ดีกว่าในวันที่2 ธันวาเชียงใหม่พบไทยฮอนด้า
ใช่ครับ
วันเสาร์นะถ้าผมจะไม่ผิดนะ
สาวพี่
วันเสาร์แล้วก็เดี๋ยว มันจะมีเรื่องราวของ ตราดระยองแล้วก็ศรีสะเกษเป็นงูกินหางกันอยู่ตอนเนี้ย
เป็นผู้กินหาง
งูกินหางนะ
เป็นยังไงพี่
จะมีคนอยู่สอง
อย่าเลยดิ มันมาดีแล้วมาดีแล้วเหรอ
ไม่ลองทำท่าแบบนี้ เนี่ยงูกินหางนะเราก็จะโยงแขนเนี่ยร้องเพลงไปด้วย
อ๋อ
รีเข้าสารนี่ให้คนด้วย
สาร คนละอันกันพี่รีเข้าสาร
ไม่ต้องคนกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่ทำรายการผมเพี้ยนหมดเลย
คือ
เข้าเรื่องฟุตบอลดีกว่าผู้ชมเขาอยากติดตามเรื่องฟุตบอลเรานอกเรื่องนอกราวไปแล้ว
ภายในสาย พี่ ภายในสายเราเนี่ย มันจะมีการตัดแต้มมันเกิดขึ้น
ก็ตอนนี้เรามันเป็น เชียงใหม่ระยอง12 ศรีสะเกษ 11แล้วเหลืออีก2นัด
ครับ ครับ ครับ
คือถ้าในวันที่2 ธันวาเนาะสายบีเตะพร้อมกันหมดถ้าทั้ง3ทีมนี้ชนะเนาะ ก็ต้องไปตัดสินกันนัดสุดท้ายแบบว่าแบบดราม่าสุดๆโดยที่ว่า ระยองกับศรีสะเกษเนี่ยจะเจอกัน และเราไปเจอตราดคืออันดับหนึ่ง บ้านตราดด้วย
หนักนะเนี่ยเกมนี้จะหนักมากสำหรับเรา
แล้วก็ ศรีสะเกษเนี่ยถ้าศรีสะเกษชนะระยองศรีสะเกษจะต้องมานั่งแช่งเราให้แพ้ตราด แล้วเขาถึง
เอาตามตรรกะความจริงเลยนะ
เขาถึงจะได้ไปดีหนึ่ง เขาถึงจะได้ไปยามาฮ่าลีกวัน
อ๋อ
แต่ถ้านัดสุดท้าย ระยอง ชนะศรีสะเกษและเราชนะตราดก็อาจจะเป็น head to head ที่ว่าเราไม่ได้ไป
อ๋อ
ก็เป็นได้เพราะจะเป็น18แต้มเท่ากับระยอง
เอางี้ฮะ
แต่ พี่แป๊บหนึ่งพี่ระยองเนี่ย ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ระยองเนี่ยห้าเลขสองเนี่ยคือห้า นัด
อืม
แรกแล้วก็อันเนี้ย5นัดหลังเนี่ยเตะมาแล้ว3นัด ระยองไม่ชนะทีมใดเลย3นัด
โอ้
เสมอรวด3นัดเลย เสมอเราเสมอฮอนด้าเสมอ ตรังมั้ง แล้วก็ศรีสะเกษเองก็มีปัญหานะ
อืม
3นัดล่าสุด เสมอ1แพ้ 2ก็เนี่ย2ทีมนี้มันมีปัญหานะ
อืม เรียกว่าสองทีมเนี้ย <coughs> จะแย่งเราที่จะแย่งเราใช่
จะแย่งเราไป ลีกวัน ใช่
แล้วมันอยู่ในช่วงที่ฟอร์มของพวกเขาอ่ะ ไม่เปรี้ยงปร้าง
เหมือนเราแต่ของเรา
เอาเรารู้สึกจะเปรี้ยงปร้างไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับเพราะเรา
สามนัดล่าสุด
ใช่ไหม
3นัดล่าสุดเสมอระยองในบ้าน
เออ
ออกไปชนะนอกบ้าน2นัดเลย
ใช่ก็เรียกว่าถ้าตามความจริงเราก็เราดูดีกว่านิดนึง
ใช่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 
พี่ว่าไง
เฮ้ยผมว่าผมไปนั่งโต๊ะไหมสองคนที่คุยกันไม่ดีกว่านี้เนี่ย
อ่ะก็ให้โอกาสแล้วมา
ให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นช็อตนะครับวิจารณ์ไประยองนัดแรกที่จะเปิดบ้านเจอใครครับ
นัด ระยอง2นัดที่เหลือของระยองได้เล่นในบ้านตัวเองเลย
ครับนัดสองนัดที่เหลือของระยองนัดแรกเจ
ระยองเจอตราด
อตราด
แต่ตราดนั้นเขาไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะจัดตัวผู้เล่นยังไงเนาะอาจจะลองนักเตะหรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกัน
ตามทฤษฎีของปีทาโกรัสนะฮะ
ปีทาโกรัส
ทีมที่ได้เข้ารอบไปแล้วเราเล่นเพื่อสักคันเลอร์ครับผม
ศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
บ้าสักเลิก
มันต้องเล่นเต็มที่อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่มีทางหรอกที่ลีกเดียวกันจะถล่มกันไป10-0มันไม่มีทางหรอกครับ
ไม่มีทาง
อ่าฮะ
ตราดแฟนบอลเขาต้องทุ่มเท entertain ไม่มีทางที่เขาจะยอมแพ้แบเบอร์หรอกครับนัดที่2เจอใครครับ
นัดที่2ระยองเจอศรีสะเกษครับ
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเรา
ศรีสะเกษนี้แบบว่าหลังชนฝานะฮะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดศรีสะเกษ แพ้เนี่ย คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าศรีสะเกษพบกับ
ระยอง
ระยองศรีสะเกษแพ้เนี่ย
แพ้หรือเสมอไม่ได้ไปละ
ถ้าศรีสะเกษแพ้หรือว่าเสมอเนี่ยศรีสะเกษจะไม่ชนะทันทีนะครับ ลองไปคิดดูตามทฤษฎีปีทาโกรัสเป็นอย่างนั้นนะฮะ
พี่ผมพูดได้ไง
มาทฤษฎีมันบอกว่าอย่างนี้ไง ทฤษฎีปีทาโกรัสอีกข้อหนึ่งครับสามเหลี่ยมใดๆก็ตามต้องมีมุมสามมุมเสมอนะฮะ
ครับ
เข้าเรื่องฟุตบอลดีกว่า
ครับผมครับ
ขอบคุณที่พี่ช่วยติวให้กับน้องๆทางบ้าน
ก็ในสัปดาห์นี้ครูติ่งก็จะติวเรื่องคณิตศาสตร์อีกครั้ง
เอาเลย พอละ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  เราพูดถึงเรื่อง
ยังไม่ได้พูดเรื่องหลักตีโกนเลยไม่พูดว่า
ไม่ต้องแล้วเอาว่ายังมี ยังมีอีกหลายๆเงื่อนไข
อ่า
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราจะชนะอย่างเดียวไม่ได้2แมตช์ ที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชม
head to head อะไรก็ตามแต่
ใช่ ยังไว้ใจไม่ได้ถ้าเราชนะต่อให้ชนะ2แมตช์นี้ก็ตามใช่ไหม
อือฮึ
มันต้องลุ้นอันอื่นด้วยนะครับยังไงก็ เขาเรียกอะไรภาวนาให้ทุกอย่างมันเข้าล็อกเข้าเป๊ะของเราเราจะได้ไป D1 ด้วยกันหรือว่าลีกวันด้วยกันใช่ไหมพี่ติ่ง
มันเป็นใจ อย่า
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
ให้คุณเบิร์ตและคุณฮาร์ดคุณต้า
คุณต้า
มาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้ง
<laughs> ว่า
เปอร์เซ็นต์ที่เราจะเข้ารอบเราต้องเป็นยังไงบ้างสองนัดที่เหลือของเราเราต้องทำยังไงบ้าง
ชนะรวดก่อนอันดับแรก
หนึ่งอันดับหนึ่งต้องชนะรวดก่อน2แมตช์ที่เหลือ
เรา
2เอา
ต้องเดี๋ยวเราต้องชนะรวดชนะฟางไม่ได้
ไม่ได้
ต้องชนะรวดเท่านั้นนะฮะ
ครับผม
อธิบายเป็นช็อตๆนะครับคือว่าอีก 2นัดของเรา
ไปไม่เป็นเลยวะ
อันดับแรกคือชนะฟางชนะลวดนี่แหละอันดับที่2ต้องลุ้นให้
อ่า ระยองเสมอหรือแพ้สักนัดหนึ่ง
เอา2ข้อนี้ก็น่าจะง่ายน่าจะเข้าใจง่ายกันนะครับ
อ่า
คือผมสรุปให้ผู้ชมทางบ้านนะครับคือว่า2นัดที่เหลือนั้น
ครับ
Chiangmai FC ของเรา ต้องชนะได้ทั้ง2นัดและก็ลุ้นให้ทีมระยอง FC พ่ายแพ้สัก1นัดครับ
อ่าฮะ
เป็นการสรุปที่เหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนกันแล้วจะสรุปเพิ่มทำไมอีกรอบวะพี่เพราะผมก็พูดไปแล้วนี่
มันเป็นทฤษฎีของปีทากรรัฐนะฮะ
เอาละเอาว่าลุ้นกันนะฮะยังไงก็ ให้เอางี้ให้พี่ติ่งเชิญชวนแฟนบอลดีกว่า
เอาง่ายๆเนี่ยใกล้ตัวที่สุดคือวันที่2 ธันวาเตะที่
วันที่ 2ธันวาวันวาเลนไทน์ของพี่เนี่ยเชิญชวนแฟนบอลเชียงใหม่นะฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเสียงที่เป็นของตัวเองอันนี้มันเสียงกระแดะครับผมขอทำเสียง
กระแดะ
เป็นของตัวเองแป๊บหนึ่งนะฮะ
Your style your style เอาละเฮ้ย เอาละเฮ้ย เอาละเฮ้ย
เอามา
ก็ขอเชิญชวนแฟนบอลทุกๆท่านนะครับ ที่เคยเข้าชมและไม่เคยได้เข้าชม
พี่เป้ามาเองเลยครับคุณผู้ชม
มาที่สนาม700 ปีหรือเรียกอีกในหนึ่งว่าซีเกมสเตเดียมนะครับ
โอ้
ท่านหลายท่านที่ ซ่อมรถยนต์จักรยานยนต์อยู่แถวหางดง หรือว่าทำงานที่เทพประกิจยานยนต์หรือว่าทำงานที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้างๆกาดสามแยกอยู่ระหว่างกาดสามแยกกาดสี่แยกอยู่ตรงกลางนะครับ มาดูวันนั้นได้บัตร40 บาท2ฝากฝั่ง หลังประตูครับ
หลังประตู
แล้วก็60 บาท ในฝั่ง
ไม่มีหลังคา
ไม่มีหลังคา มาเห่ามาเห่าครับ
ใช่ครับ
ฝั่งมาเฮา
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
80 บาท
ตรงข้ามกับฝั่งไม่มีหลังคานะฮะ
ถูก
ถูกครับถูก
เขารู้กันแหละ
ก็เชิญชวนมาดูและเป็นกำลังใจกับทุกท่านที่จะมาดูวันนั้นทุกท่านที่ต้องลางาน สังเกตผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสัก
ของ
หลายปีนะครับแกจะถือธงแกจะเดินวนเวียนไปทั่วสนาม ที่จริงหลายท่านเรียกแกว่าลุงถีบที่จริงแกชื่อลุงยันนะครับ
อ่าฮะ
แกยังยอมสละเวลาอันมีคุณค่าของแก
อ๋อ
แกไม่ได้ขายของเนี่ยหมดไปประมาณ 7-8,000 บาทแกยังมาดู
โอ้โห
อยากให้ทุกคนมาดูผมไม่มีค่าคอมมิชชั่นหรอกครับคนจะล้นสนามผมก็ไม่ได้เงิน
อ่าฮะ
แต่อยากให้ทุกคนได้มาดู
อ่าฮะ
วันนั้นเป็นแมตช์สุดท้ายของซีซั่นนี้
ในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
ในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
ก็ ความน่าสนใจของแมตช์นี้คือ
คือ
นั่นแหละคือที่เราจะต้องไปยามาฮ่าลีกวันแล้วก็ ทางไทยฮอนด้านั้น นึก3นัดล่าสุดเชียงใหม่พบไทยฮอนด้ารู้สึกไทยฮอนด้ายังไม่เคยชนะ
เราอ่ะไปชนะเขามาในบ้านเขาในรอบแชมเปี้ยนลีกนะ
จากบ้านเขา ใช่ใช่
1-0 ซึ่งเป็นชัยชนะ
นัดแรกในรอบแชมป์
แต้ม 3แต้มแรกในรอบแชมเปี้ยนลีกด้วยเพราะฉะนั้นก็เอาอีกแหละเอาอีก3แต้ม
ของเรา ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับจะสังเกตได้ว่าโซนภาคเหนือของเราเนี่ย
ครับผม
ผ่านมาตั้งแต่เชียงใหม่ชัยนาทเคยได้ขึ้นไป
ไอ้หน้า ครับ
จากนั้นไม่มีทีมจากโซนเราได้ขึ้นไปเลยนะครับ
อ๋อ
จะเป็นเราแหละที่ขึ้นไป
จะเป็นเรา
ครับผม
ครับผม นักเตะฝากถึงนักเตะนิดหน่อยนิดหน่อยนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะ
นักเตะ
ครับ
สุด
ถึงนิดหน่อยไง
เสร็จแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
เอาปลานกลางปลานกลาง
ปานกลาง
ปลานกลาง
ฝากถึงนักเตะทุกทุกท่านนะครับ
พี่เราเสียงปกติ
เอาเสียงปกติก็ได้นะครับ ถือว่า คุณมาเล่นเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินเนาะเอาแค่ใจคุณเล่นไม่ดีเราไม่ว่าคุณจะแพ้100ล้านประตูต่อศูนย์800ล้านประตูต่อศูนย์เราไม่ว่า
บอลหรือหุ้นวะ
นะครับ
บอลหรือหุ้นวะ
ถ้าคุณเล่นด้วยจิตใจคนดูมันดูออกครับคุณเล่นด้วยใจแพ้ไม่เป็นไรครับ
อือฮึ
ครับ
800ล้านประตูต่อศูนย์ไม่เป็นไร
ถ้าคุณสู้เต็มที่แล้ว
ถ้าคุณเต็มที่แล้วทุกคนก็ยังให้เกียรติคุณเป็นเทพเจ้าของเราเสมอครับ
โอ้โหแห่งนี้ เยี่ยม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 
ขอบคุณข้างหลังที่ปรบมือด้วยนะครับ
ไม่มีสักคนนะมีผมสองคนเนี่ย
แล้ว
ก็ ในสัปดาห์นี้เราต้องขอบคุณ พี่ติ่งด้วยแล้วกันกำลังสนุกเลยอะ
จริงๆเวลามันผ่านไปเร็วมากพี่ติ่งวันนี้ จริงสนุกนะสนุกนะ
สนุกสนุกขอบคุณ
แต่ว่าเวลาเรามีน้อยนะช่วงนี้นะครับขอบคุณพี่ติ่งที่สละเวลาอันมีค่า นะครับ
ที่จริงเขาเชิญผมจะมาถ่ายเนี่ย 8:30 PM ผมมาตั้งแต่3 โมงนะครับจะมาถ่ายตอนนี้นะโอ้โห
มาทำไมครับ3 โมง
มานั่งรอ
ใครบอกให้พี่มา
หน้
กลัวจะไม่ได้ถ่ายนะฮะ
าแห้งเหมือนตั้ง3 โมง
ขอบคุณ SMM TV
ครับผม
ไฮไลท์ด้วย
ที่ไฮไลท์ออกมาให้เราได้ชมเนาะแล้วก็
ครับ
คุณต้าขอบคุณอะไรไหม
ขอบคุณ สถานที่เหมือนเดิมผม
ขอบคุณร้านกล่องนะครับ
ขอบคุณเจ้าของร้านกล่องด้วยเลยกันใจดีมาก
เจ้าของร้านหน้าตาดีด้วยครับ
ขอบคุณโปรโมชั่นสำหรับอันนี้ด้วยนะฮะขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณสำหรับร้านกล่องขอบคุณ มาม้าขอบคุณเบิร์ตขอบคุณน้องฮาร์ด
ครับ
ขอบคุณแฟนบอลทุกคนขอบคุณนักเตะทุกคนขอบคุณโค้ชขอบคุณสตาฟขอบคุณทีมงานและสุดท้าย
โอเค
ขอบคุณคนที่ยังไม่ได้ขอบคุณทุกคนนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ก็ ขอบคุณสโมสร Chiangmai FC ด้วยที่มีฟุตบอลดีๆให้เราได้ดูเนาะ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณ ครับผม
แล้วมีอะไรก็ติดต่อพวกเราได้ในเพจ Show Ball Chiangmai ข้างล่างนี้
ด้านล่างนะครับ ยังไงก็
ในสัปดาห์นี้ก็ขอลากันไปก่อน
หมดเวลาแล้วไปเจอที่สนามเหมือนกัน700 ปีหรือว่าซีเกมสเตเดียมนี่แหละครับ
ซีเกมสเตเดียม
ไปเจอพี่ติ่งด้วย
จะส่งจดหมายหรืออีเมลมาทักทายที่อยู่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
ไม่มีแล้วแหละไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วบอกไปแล้วเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว
พี่ว่า ลิเวอร์กับสปอนซีจบแล้ว
2-0 แล้วครับตอนนี้นะฮะ
ไม่ 0-0 0-0
0-2 ตัว อ่ะเรา
ใครชนะเท่าไหร่
ไปดูบอลกันดีกว่า
ไปดูบอลกันต่อขอตัวไปดูบอลกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันพวกเราในเทปหน้าแล้วกันเนาะเทปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เชียร์บอลเชียงใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปะ วันนี้ ที่จะดีเลยนะปีทางกอลัน
อะไรนาที75
ปวดหัวว่าอะไร
อ๋อ
แต่มุกชนะว่ะมุก
บัส
อะไรนะ มุกอะไร มุกดูบอลนะ
บัสเพิ่มเสียงเปลี่ยนเสียงบอลปะ ไอ้จอยโทรหาบาสปะ
ครับเดี๋ยวมีเด็กมาเลี้ยงวันเกิดนะ
สามแล้ว
7 คนเดี๋ยวต่อ
อ๋อเหรอฮอนด้าเป็นไงสาม จะมาไหม
ระยองไปไหน
ใช่หมดเลย
ระยอง
ครับ
ระยองตอนนี้กับ
อะไรนะ ไม่พอหรอก20 บาทนะให้ของพี่
เสียงบอลดิ
ไม่มาเขาขึ้นสีฟ้านี่
อ๋อ นี่น้องพี่เนี่ยระยองเนี่ย
บัดใจ
เอาเรือครับเอาเรือครับ
มันจะแข็งอยู่เนี่ย
เตะไปตะวาแล้ว
แต่
เตะไปตะวาแล้วนี่ไงผมรายงานผลไปแล้วเนี่ยระยองเนี่ย ระยองเสมอฮอนด้า
อ๋อ มันแยก
เกือบไอ้ต้า ไอ้ต้า เกือบนะเว้ยระยองไม่ได้ลูกโทษช่วงนาที80อ่ะ
ยิงเหมือนเข้า
ก็ไม่สัก60-70อ่ะยิงไม่เข้า ไม่เยี่ย
ดวงมาให้เราอะว่า
มา
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
ลงสวยได้แล้ว
ไอ้มันน่าตัดสินเรื่องนี้
ทำไมต้องใช้ head to head
เพราะว่าอันทีมันไปยิง
ปิดไฟดิมึงร้อนว่ะ
แต่ที่สเปนมันก็ใช้ head to head นะ
ปิดไฟไง
เฮ้ยต้าที่สเปนก็ใช้ head to head นะ บอลสเปนใช้ head to head
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหมบอลสเปนใช้ head to head ใช่ไหม
บอลสเปนมันทำได้เพราะว่า
เบิร์ดรถเบนซ์ใครปะ รถเบนซ์ใครเนี่ย ไม่รู้ เฮ้ยปิดไฟกันปะ
แต่ไม่ควรใช้ head to head เนาะน่าเบื่อเนาะไอ้กด
มันทำ